ปรแกรมบัญชี FlowAccount นะครับโปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่ายสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ครับผมสมัครวันนี้ใช้งานฟรี 30 วัน และก็สามารถนัดสาธิตการใช้งานได้ด้วยนะครับและเขายังกำลังจะมีงานนะฮะ upskill ตัวคุณนะครับมีผู้ชายหน้าคุ้นอยู่คนนึงนะครับไม่น่าเชื่อบุญบารมีกูได้อยู่ข้างชักหมูแล้วก็อาจารย์ทอยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ หัวข้อในวันนี้ของเราครับก็คือเรื่องนี้ฮะอยากหักค่าใช้จ่ายจริงทำภาษีต้องรู้สิ่งนี้แต่ผมเล่าภาพรวมแบบนี้ก่อนคือเวลาพูดถึงการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยอยากให้ทุกคนคิดถึง2เรื่องนี้คือ2ประเภทภาษี 2ประเภทเนาะภาษีประเภทแรกก่อนคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับเวลาคุยเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะมี2วิธีมาเปรียบเทียบกันเนาะแต่ว่าผมคุยง่ายๆก็คือโดยปกติวิธีที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมันจะเรียกว่าวิธีเงินได้สุทธิซึ่งเจ้าวิธีเงินได้สุทธิครับที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็จะมีผลในการคำนวณภาษีนิดนึงนะครับมีประเด็นในการคำนวณภาษีนิดนึงก็คือมันคำนวณจากเงินได้สุทธิคูณด้วยอัตราภาษีเงินได้สุทธิมาจากไหนเงินได้สุทธิมาจากเงินได้นะหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนอันนี้คือสิ่งที่กฎหมายเขากำหนดมานะครับสังเกตคำดีๆมันมีคำว่าค่าใช้จ่ายพูดแบบสรุปให้ฟังก็คือว่าในมุมของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2เรื่องที่ผมใช้คำว่าสัมพันธ์กับการคำนวณเงินได้สุทธิก็คือการหักค่าใช้จ่ายที่ว่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทเงินได้ถ้าเงินได้เป็นประเภทไหนให้หักค่าใช้จ่ายแบบนั้นนะมันถูกกำหนดมาแบบนั้นก่อนเราจะพูดว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายจริงต่างๆเนี่ยในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่คำนวณจากเงินได้สุทธิเนี่ยเราต้องตอบให้ได้ก่อนว่ามันเป็นเงินได้ประเภทไหนเพราะเงินได้แต่ละประเภทหักค่าใช้จ่ายได้ไม่เท่ากันเมื่อเงินได้แต่ละประเภทครับหักค่าใช้จ่ายได้ไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับก็แปลว่าเราต้องรู้ประเภทเงินได้รู้รายละเอียดต่างๆแบบนี้ให้ครบถ้วนก่อนแล้วเราค่อยบอกว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายอย่างไรเพื่อความย่นย่อและเข้าใจง่ายก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจวันนี้หัวข้อเราคือการหักค่าใช้จ่ายจริงฉะนั้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจเนี่ยการหักค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยมันจะมีเงินได้อยู่ประมาณ 5 6 7 8 คือ4ประเภทประเภทที่ 5 6 7 และ 8 ซึ่งประเภทที่ 5 6 7 และ8เนี่ยนะครับเขาก็มีข้อกฎหมายกำหนดเดี๋ยวผมเปิดข้อกฎหมายให้ดูคือในหลักการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับเขาจะพูดคล้ายๆกันเนาะคือตั้งแต่ทุกประเภทนะคืออันนี้เป็นข้อกฎหมายผมเปิดข้อกฎหมายดูก่อนข้อกฎหมายนี้ชื่อว่าพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยอมไม่หักจากเงินได้พึงประเมินก็คือการหักค่าใช้จ่ายจริงนะครับฉบับที่11เป็นปี2502ซึ่งโชคดีที่เรายังไม่เกิดนะครับเราก็เลยอายุยังน้อยอยู่นะครับโอ้2502ก็ไม่เด็กแล้วนะครับโทษทีมาดูกันต่อยังไงนะฮะเขาจะบอกว่าแต่ละประเภทเนี่ยให้หักค่าใช้จ่ายได้อย่างไรบ้างนะครับเขาก็จะเขียนอธิบายหลักการต่างๆแต่ว่าทุกประเภทที่สามารถหักค่าใช้จ่ายจริงได้เนี่ยเขาจะมีคำนะประมาณนี้เสมอนะสังเกตคำนี้นะฮะจะแสดงหลักฐานต่อเจ้าพนักงานประเมินพิสูจน์ว่ามีค่าใช้จ่ายมากกว่านั้นหักได้ตามจำเป็นและสมควรนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่ใช้คำว่าจริงใช้คำว่าตามจำเป็นและสมควรแล้วก็เขาบอกว่าให้นำนะฮะมาตรา65ทวิและ65ตรีเนี่ยมาใช้บังคับโดยอนุโลมจำคำนี้ก่อนเนาะคือถ้าหักค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยเขาก็จะมีข้อกฎหมายบอกว่าใช้มาตรา65ทวิ65ตรีมาใช้โดยอนุโลมนะครับเนี่ยเขาก็จะพูดในทุกมาตรานะของทุกเงินประเภทเงินได้ประเภทที่5ประเภทที่6ประเภทที่7ก็น่าจะพูดนี่ก็จะพูดเหมือนกันประมาณนี้นะครับไปจนถึงข้อสุดท้ายคือมาตรา8หรือเงินได้ประเภทที่8เขาก็จะมีบอกเหมือนกันว่านี่นะหักค่าใช้จ่ายตามจำเป็นและสมควรก็คือบทดิ้งคล้ายๆกันนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันมีมาตราที่ชื่อว่ามาตรา65ทวิกับ65ตรีมาใช้จำคำนี้ไว้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับเรานะครับมันเกี่ยวข้องกับเราตรงที่ว่าพอมาคุยถึงภาษีเงินได้อีกประเภทหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลนะผมเปิดให้ดูภาษีเงินได้นิติบุคคลก็พูดเรื่องนี้ไว้ครับทุกคนครับพูดเรื่องนี้ว่ายังไงมาดูกันนะฮะภาษีเงินได้นิติบุคคลก็พูดถึงเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายนะในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ภาษีเงินได้นิติบุคคลต่างจากภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและก็มีใครหลายคนสับสนเรื่องการจดบริษัทก็คือคนจะเข้าใจว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมันมีหลักการคิดเหมือนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งจริงๆไม่ใช่ถ้าจำได้เมื่อกี้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันคำนวณจากเงินได้สุทธิมีเงินได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนนะครับแล้วผมก็บอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันหักได้ตามประเภทเงินได้ต้องรู้ว่าเป็นเงินได้ประเภทไหนแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็มาหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนดอย่างที่เมื่อกี้เราดูในข้อกฎหมายพระราชกฤษฎีกาฉบับที่11ไปเขาก็จะบอกว่าอุ้ยต้องหักแบบนี้และถ้าจะหักตามจริงจำได้เนาะถ้าจะหักตามจริงต้องเป็นตามมาตรา65ทวิกับ65ตรีพอเขาพูดแบบนั้นปั๊บ65ทวิกับ65ตรีคืออะไรไม่รู้แหละยังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แต่ให้ผมให้ดูหน้าของภาษีเงินได้นิติบุคคลก่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเวลาเขาคำนวณภาษีเนี่ยเขาใช้สิ่งที่เรียกว่ากำไรทางภาษีนะครับซึ่งก็จะมีการปรับปรุงกำไรทางบัญชีก็คือหลักการภาษีเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขทางบัญชีเนี่ยต้องมีการปรับปรุงตามเงื่อนไขทางกฎหมายนะครับพอมันมีคำว่าเงื่อนไขทางกฎหมายเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกฎหมายเนี่ยนะครับในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเขาใช้มาตรา65เป็นตัวตั้งนะเป็นตัวตั้งคือเป็นจุดเริ่มต้นก็เขาพูดถึงเรื่องของกำไรสุทธิที่เมื่อกี้เราดูในสไลด์ที่ผมทำไว้มีถึงเขาต้องใช้เนี่ย65ทวิและ65ตรีมาอีกแล้วครับผม65ทวิกับ65ตรีเนี่ยนะครับก็พูดเราลงมาดูว้ามาดู65ทวิกับ65ตรีกันสักหน่อยนะครับ65ทวิพูดว่าอะไรนะครับเขาก็จะพูดว่าเนี่ยคำนวณกำไรสุทธิเนี่ยต้องไปตามเงื่อนไขต่อไปนี้ผมสรุปตรงนี้ก่อนนั่นแปลว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับนิติบุคคลเนี่ยถ้าในฝั่งของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากฎหมายบอกว่าหักค่าใช้จ่ายจริงได้หลักการหักค่าใช้จ่ายจริงของภาษีบุคคลธรรมดานั้นจะต้องใช้หลักการเดียวกันกับภาษีเงินได้นิติบุคคลซึ่งไอ้กฎหมายเขาก็จะเขียนว่า65ทวิกับ65ตรีถ้าใครเคยฟังนักบัญชีจะได้ยินคำนี้บ่อยๆซึ่งอันนี้มันคือหลักการหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนดพูดขยายความนิดนึงจริงๆไม่ใช่แค่หลักการหักค่าใช้จ่ายด้วยมันอาจจะมีหลักการคำนวณกำไรสุทธิตามกฎหมายกำหนดในบางข้อด้วยนะครับนั้นกรอบของเรื่องนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าเวลาเราพูดว่าเราหักค่าใช้จ่ายจริงต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราเป็นใครบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับเราจะหักค่าใช้จ่ายจริงได้เมื่อกฎหมายเนาะกำหนดว่าเงินได้ที่เรามีประเภทนั้นให้สิทธิ์ในการหักค่าใช้จ่ายจริงและเมื่อกฎหมายกำหนดให้สิทธิ์ในการหักค่าใช้จ่ายจริงการคิดหลักการการหักค่าใช้จ่ายต่างๆจะต้องเป็นไปตามหลักการของภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือไอ้มาตรา65ทวิกับ65ตรีนั่นแหละนะครับทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วมันจะยากไหมพี่หนอมเราจะโฟกัสอะไรนะครับสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสคือคำนี้เลยฮะดูคำนี้สั้นๆถ้าหลายคนพูดถึงเรื่องของรายจ่ายทางภาษีเนี่ยมันจะมีเราจะไปโฟกัสที่มาตรา65ตรีนี่มาตรา65ตรีเนี่ยเขาเขียนมาสั้นๆนะแต่ฟังแล้วเจ็บช้ำใจนะครับเขาเขียนมาสั้นๆแต่เจ็บช้ำใจตรงที่เขาบอกว่า รายการต่อไปนี้เนี่ยไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิครับแปลว่าถ้าเอาง่ายๆนะครับอันนี้พูดแบบให้เห็น concept เห็นภาพรวมก็คือในมุมของมาตรา 65 ตรีทั้งหมดผมอาจจะลงรายละเอียดนิดนึงนะแต่ว่าผมคิดว่าจำเป็นกับทุกคนคือข้อกฎหมายมันมีตัวตั้งก่อนไอ้65 ตรีทั้งหมดเนี่ยนะครับบอกเลยว่าในข้อต่อจากนี้ทั้งหมดฉันไม่ให้เธอเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีดังนั้นคิดกลับกันก็คือถ้าเกิดใครก็ตามจะคำนวณภาษีไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายในนี้นะใน65 ตรีทั้งหมดคุณจะไม่มีสิทธิ์ใช้เป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีนั่นคือแปลว่ารายจ่ายพวกนั้นจะใช้ไม่ได้และเมื่อรายจ่ายพวกนั้นใช้ไม่ได้แปลว่าอะไรสรุปง่ายๆก็แปลว่าคุณจะเสียภาษีแพงขึ้นคุณต้องจ่ายภาษีมากขึ้นเพราะตัวที่เอามาตัดออกจากรายได้มันไม่มีสิทธิ์ใช้ปัญหามันคือตามนี้นะครับซึ่งถ้าใครว่างแล้วกันก็มานั่งอ่าน65 ตรีนะครับเขาจะมีเงินสำรองนะฮะเงินสำรองข้อหนึ่งนะครับรายจ่ายส่วนตัวนะการกุศลต่างๆนะครับมีเงินกองทุนด้วยนะอะไรแบบนี้นะก็ไล่มาเป็นข้อๆถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไล่ลงมาทั้งหมดเนี่ยมีอยู่20ข้อนะครับมีอยู่20ข้อไม่พอยังมีประกาศหรือกฎกระทรวงต่างๆเพิ่มเติมด้วยก็ค่อนข้างเยอะหลายคนก็อาจจะถามว่าโอ้โหขอโทษทีนะพี่หนอมคือเอาตรงๆคือฉันไม่ได้อยากจะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีนะจ๊ะฉันต้องรู้อะไรนะครับหลักการง่ายๆของที่ผมสรุปให้กันในไลฟ์นี้นะครับมันมีอยู่3ข้อข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อเมื่อกี้ที่เราแอบผ่านไปแล้วนะฮะคือข้อ3สิ่งที่คนมักพลาดคือข้อนี้ครับคือรายจ่ายที่ส่วนตัวเสน่หาการกุศลตัดการกุศลไปก่อนส่วนตัวหรือเสน่หาก็คือไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเอารายจ่ายที่เป็นรายจ่ายของตัวเองมาใช้อย่างผมเนี่ยกำลังเพิ่งจ่ายค่าเทอมลูกไปหมาดๆผมบอกผมทำธุรกิจเนี่ยโอ้ผมเอาค่าเทอมลูกมาเป็นรายจ่ายได้ไหมคำตอบคือคุณจะเอามาเป็นรายจ่ายได้แต่ภาษีไม่ให้คุณคิดภาษีไม่ให้คุณคิดเป็นรายจ่ายดังนั้นแปลว่าต่อให้คุณจะเอามาลงบัญชีได้ในมุมถ้าใครทำธุรกิจในรูปแบบบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลคุณเอามาลงบัญชีได้แต่ภาษีบอกเอาออกเวลาจะคิดภาษีเอาพวกนี้ออกไปด้วยจ้าถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องคิดเลยนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ใช้อยู่แล้วส่วนตัวนะหนึ่งเรื่องก็คือเป็นรายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอีกเรื่องนึงที่มักจะเป็นปัญหาละกันและก็เป็นไฮไลท์สำคัญของไลฟ์วันนี้ก็คือนี่รายจ่ายที่ไม่ใช่รายจ่ายเพื่อหากำไรของกิจการอีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อกี้ส่วนตัวแล้วไม่พอจ่ายแล้วพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นรายจ่ายเพื่อหากำไรไม่ได้2เรื่องและเรื่องสุดท้ายผมพูดอีกอันหนึ่งสำคัญคืออันนี้รายจ่ายที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับข้อนี้สำหรับผมนะเวลาพูดถึงเรื่องรายจ่ายที่ไม่ให้เป็นรายจ่ายทางภาษีไอ้65ตรีหรือรายจ่ายต้องห้ามเนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะต่อให้คุณจ่ายจริงไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจแต่คุณไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าใครเป็นผู้รับพูดเป็นภาษาคนแล้วกันหลายคนบอกพิสูจน์ว่าเป็นผู้รับยังไงไปเรียกมันมาเหรอไปเรียกมันมาว่าฉันจ่ายให้เธอแล้วคำตอบคือไม่ใช่ฮะพิสูจน์ว่าเป็นว่าใครเป็นผู้รับคำตอบสั้นๆก็คือมีหลักฐานมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการจ่ายเงินให้กฎหมายเขียนไว้สั้นพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครเป็นผู้รับเรามาตีความว่ามีหลักฐานหลายคนถามต่ออีกแน่นอนกฎหมายเขียนสั้นขนาดนี้ขอให้คนตีความบอกว่ามีหลักฐานคำถามต่อคือแล้วมันคือหลักฐานอะไรครับพี่ถูกไหมผมว่าทุกคนคิดแบบนี้อ้าวแล้วยังไงวะหลักฐานพิสูจน์ผู้รับจากฉันต้องพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ไม่ได้อ๋อตีความว่ามันคือหลักฐาน แล้วหลักฐานมันคืออะไรเล่าแบบนี้ต่อฮะไม่น่าเชื่อหลักฐานที่เป็นหลักฐานนะฮะอันนี้ไม่ใช่เพียงเกสโนวานะหลักฐานที่ใช้เป็นหลักฐานได้นะคืออันนี้นี่เลยเป็นตัวอย่างนะที่เขาให้นะครับเห็นไหมครับคู่มือการทำเอกสารประกอบการลงบัญชีที่เป็นรายจ่ายทางภาษีได้คือสรรพากรเนี่ยเขาเคยทำคู่มือไว้ให้นะครับบอกว่าโอเคถ้าคนที่ทำธุรกิจแล้วอยากหักค่าใช้จ่ายจริงหรืออย่างถูกต้องไม่มีปัญหากับสรรพากรเอาอันนี้ไปมาดูว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับทำไว้ตั้งแต่ปี 59นะฮะจะ10 ปีแล้วนะครับเขาก็จะเขียนรายละเอียดมานะว่าต่างๆแล้วก็มีการอ้างอิงนะประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าต่างๆแล้วก็จัดทำเอกสารขึ้นมานะครับเขาก็จะบอกว่านี่มีประเด็นรายจ่ายจริงไม่มีกิจการหลักฐานเพียงพอเช่นไม่ออกหลักฐานการรับเงินนะผู้รับเงินให้หลักฐานไม่สมบูรณ์นะผู้รับเงินไม่ยอมออกหลักฐานการรับเงินและไม่หักภาษีอะไรก็ว่ากันไปนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะเป็นรายจ่ายได้แต่ถ้าเกิดไม่เข้าหลักเกณฑ์นี่เห็นไหมต้องห้ามไอ้มาตราเมื่อกี้ที่ผมพูดอ่ะ3นะ65ตรีข้อ3 13 18อยู่ในที่นี้แล้วครับผมก็คือมันถือว่าเข้าเกณฑ์ที่ไม่สามารถเป็นรายจ่ายทางภาษีได้นะฮะทีนี้ใครสนใจแล้วกันนะอันนี้ต้องบอกใครสนใจไปอ่านเองนะแต่ว่าสิ่งที่เขาทำสรุปมาให้เขาบอกแบบนี้เขาจะมีตัวอย่างถ้าเป็นธุรกิจภัตตาคารนะช่วงนี้คนละครึ่งพัดกำลังมานะต้องมีเนี่ยรายละเอียดการจัดซื้อนะต้องมีนะทำรายจ่ายทางภาษีจัดซื้อสินค้ามูลค่าปริมาณราคารวมนะครับเอกสารรับเงินอ่ะ3ใบมีใบรับใบสำคัญการรับเงินใบรับรองแทนใบสำคัญรับเงินต่างๆคือเขาก็ต้องบอกว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องมีในการที่ถ้ามันทำได้นะก็ต้องมีใบรับใบสำคัญรับเงินใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะครับ3ใบนี้เป็นใบสำคัญและเอกสารฉบับนี้ของสรรพากรนะเขาก็ทำตัวอย่างมาให้ด้วยว่าไอ้ใบต่างๆเป็นยังไงอันนี้หลายคนเคยได้ยินบอกว่าเอ้ยเอกสารเนี่ยผมให้ดูเอกสารนะใบรับเงินเนี่ยใบเสร็จหน้าตาต้องประมาณนี้นะถ้าคุณได้ใบเสร็จจากคนอื่นที่เขาออกมาให้เนี่ยก็น่าเชื่อถือนะครับถ้าไม่มีอะไรยังไงเขาอาจจะทำใบสำคัญรับเงินผู้รับเงินออกใบเสร็จให้ไม่ได้นะเป็นคนธรรมดาแต่เขาอะยอมจะเซ็นเนี่ยสมมุติว่ามีคนมาจ้างผมทำงานข้าพเจ้านายถนอมนะครับทำอะไรบ้างนะรายการเท่าไหร่ได้รับเงินจากบริษัทเท่าไหร่เซ็นชื่อนะครับแล้วก็อาจจะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแนบมาด้วยอะไรแบบนี้อันนี้ที่เขาบอกว่าจำเป็นต้องมีใครเป็นฟรีแลนซ์น่าจะเคยขอให้ถูกเซ็นแล้วก็ส่งสำเนาบัตรแล้วก็อะไรนะหน้า book bank อะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าถ้ามันไม่มีจริงอ่ะทำใบแทนใบเสร็จได้ไหมก็ทำได้นะครับก็เป็นประมาณนี้เป็นใบแทนใบเสร็จรับเงินก็ทำได้แต่ว่าเขาก็จะเขียน remark ไว้ว่าแบบพวกใบแทนใบเสร็จรับเงินเนี่ยเป็นการสำหรับซื้อสินค้าบริการเบ็ดเตล็ดนะราคาเล็กๆแต่ไม่สามารถเรียกใบเสร็จรับเงินได้ก็ทำใบรับรองขึ้นมาแทนสินะครับโอเคทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระที่สำคัญมากๆนะฮะหลายคนก็ถามต่อว่าพระเจ้าคือฉันเนี่ยนะอันนี้ผมพูดแบบพูดแทนใจนะคือฟังพี่หนอมมาถึงตรงนี้เนี่ย10 กว่านาที20 นาทีเนี่ยแม่งเข้าใจแหละมันมีวิธีง่ายกว่านี้ไหมและทุกคนนะวิธีง่ายกว่านี้ก็มานะครับนั่นคือเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่ายสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ครับผมสมัครวันนี้ใช้งานฟรี 30 วัน และก็สามารถนัดสาธิตการใช้งานได้ด้วยนะครับและเขายังกำลังจะมีงานนะ upskill ตัวคุณนะครับมีผู้ชายหน้าคุ้นอยู่คนนึงนะครับไม่น่าเชื่อบุญบารมีกูได้อยู่ข้างชักหมูแล้วก็อาจารย์ทอยนะครับขอบคุณมากๆนะฮะเราได้อยู่ข้างๆคนดังทั้งหมดนะครับนี่เขาก็จะมีงานด้วยนะครับไม่เกี่ยวกลับมาที่ประเด็นเรานะฮะเราสามารถใช้งานเขาได้เขาก็จะมีฟังก์ชันราคาบอกนะครับมาดู demo อันนี้ไปขอ demo เข้ามาเป็นบริษัทตัวอย่างใช้งานจริงนะครับตัวสำคัญที่ผมชวนคุยชวนใช้คือนี่ค่าใช้จ่ายครับผมดูตรงนี้ก่อนค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราคุยเรื่องเอกสารหลักฐานรายจ่ายเนาะเฮ้ยจะทำไงให้เป็นหลักฐานการจ่ายได้นะครับสิ่งที่โปรแกรมบัญชีช่วยคุณได้คือเรื่องพวกนี้ 1. คุณไม่ต้องมานั่งแบบบันทึกให้เสียเวลาไหมคุณกำลังจะทำอะไรถ้าคุณจะทำเอกสารค่าใช้จ่ายคุณกดเข้ามาเลยคุณพิมพ์ไปเลยจ่ายให้ใครที่อยู่ที่ไหนค่าอะไรต่างๆพิมพ์รายละเอียดลงไปเลยครับผมนะฮะและคุณยังสามารถนะถ้าอันนี้พูดตามหลักของสรรพากรเมื่อกี้นะถ้าเกิดเขาเนี่ยมีไฟล์นี่คุณอัพไฟล์คุณเข้าไปได้นะนี่คุณอัพโหลดไฟล์คุณเข้าไปได้นะเป็นการเก็บเอกสารเพราะระบบบัญชีเขาเก็บบนคลาวด์ครับผมนะฮะเก็บไว้ได้หมดนะครับอันนี้คือคุณสามารถสร้างค่าใช้จ่ายได้นะครับหรือยังไม่พอคุณสามารถทำอะไรได้นะครับนี่เตรียมใบสำคัญจ่ายได้นะสำหรับใครอะไรแบบไหนนี่เตรียมได้นะนี่นะเตรียมได้หมดคุณจะสร้างอะไรคุณสร้างได้หมดเลยนี่ใบสำคัญจ่ายเลือกเอกสารขึ้นมาแล้วคุณทำใบสำคัญจ่ายคือทำเอกสารหลักฐานการจ่ายเงินก็ทำได้นะครับเพื่อความสะดวกนะฮะเดี๋ยวคนบอกโอ้โหนี่พี่หนอมจะมาขายของหรือเปล่าใช่ฮะเขาจ้างนะครับถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกดูสิ่งที่เขาทำไว้ให้เขาทำอะไรไว้ให้ผมให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะอันนี้คือเอกสารหลักฐานเนาะของบริษัทเนี่ยตัวอย่าง Office Mate นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายครับแล้วเขาก็บอกนี่นะครับจ่าย Office Mate ที่อยู่มานะฮะมีทุกอย่างเรียบร้อยนะครับจ่ายค่าอะไรนะฮะเขาสังเกตหนึ่งนี่ถ้ามีเอกสารเขาอัปโหลดเข้าไปเนาะเอกสารก็จะโชว์ขึ้นมาว่าเป็นค่าอะไรแบบไหนยังไงนะครับอันนี้เป็นเอกสารตัวอย่างนะก็โชว์ขึ้นมาจำนวนเงินทั้งหมดแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าทุกครั้งที่คุณซื้อของแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากบันทึกถ้าคุณเป็นเจ้าของแล้วกันนะอันนี้ถ้าในมุมเจ้าของคุณสามารถทำแบบนี้ได้เลยก็คือทำเอกสารการจ่ายอัปโหลดนะไฟล์เข้าไปได้ทำทุกอย่างได้หมดแล้วก็ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินแล้วคุณกดตรงนี้ได้ด้วยก็คือถ้ามันเรียบร้อยแล้วนะคุณจ่ายเงินแล้วคุณก็บันทึกการชำระเงินกดเข้าไปจ่ายวันไหนจ่ายเท่าไหร่หักภาษีหรือเปล่านะครับจ่ายแบบไหนโอนเงินหรือโอนเงินบัญชีธนาคารนี้เนาะหรือเปล่านะครับจ่ายเงินสดเงินสดย่อยมีหมดแล้วคุณก็บันทึกถ้าทุกอย่างบันทึกเรียบร้อยสวยงามหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ผมให้ดูนิดนึงนี่นะจ่ายบริษัทซัพพลายเออร์นะหน้าตาเป็นแบบนี้จ่ายเรียบร้อยข้อมูลขึ้นครบครับนะข้อมูลขึ้นครบจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะจำนวนเงินเท่านี้นะถ้ามีใบกำกับภาษีได้รับสมมติว่าจ่ายเงินแล้วได้รับใบกำกับภาษีจากเขาเป็นไฟล์หรือเป็นเอกสารอยากเก็บเพิ่มข้อมูลเอกสารใบกำกับภาษีเข้าไปได้ด้วยนะแล้วก็แนบไฟล์ตรงนี้ซึ่งมันจะไปลิงก์ต่อครับกับระบบภาษีมูลค่าเพิ่มในระบบรายงานภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะมีตรงนี้ไปลิงก์ต่อด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นนะแต่ว่าให้เห็นภาพว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันนั่นแปลว่าสิ่งที่เมื่อกี้คุณกังวลใจไปนะครับในมุมของกฎหมายคืออะไรบ้าง 1. รายจ่ายเกี่ยวข้องกับกิจการไหมง่ายๆเลยถ้าไม่ใช่รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการคุณไม่ควรเอามาลงบัญชีอันนี้ผมพูดในมุมแบบนักบัญชีด้วยนะคือการวัดผลธุรกิจที่แท้จริงผมจ่ายค่าเทอมลูกอะสมมติผมเอามาเบิกบริษัทแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นรายจ่ายบริษัทไม่ได้แต่ผมอยากมาเบิกมันมีผลอะไรมันมีผลเสียเรื่องนึงคือมันจะกลายเป็นว่ากำไร ที่สะท้อนมันไม่ใช่ของจริงฮะถูกปะหนึ่งเรื่อง2ฮะถ้าผมเอารายจ่ายนี้มาเบิกได้สมมติเอามาเบิกได้มาลงบัญชีได้ในทางภาษีมันเป็นรายจ่ายไม่ได้มันต้องห้ามเสียเวลาบางคนอาจจะชอบแล้วกันบางคนอาจจะชอบบอกมีเทคนิคอะไรก็เรื่องของมึงนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้สึกเฉยๆกับเรื่องพวกนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือเอารายจ่ายที่มันเกี่ยวข้องจริงแล้วก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจจริงแล้วก็พิสูจน์ได้เนาะความหมายคือเอามาเป็นรายจ่ายที่มันสามารถพิสูจน์ตัวเลขเพื่อจะคำนวณกำไรสุทธิได้ทีนี้ยังไงต่อนะฮะสองเรื่องนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็เจอเรื่องต่อมาก็คือในข้อกฎหมายเมื่อกี้พูดถึงเรื่องนึงคือไม่มีหลักฐานถูกไหมคือพิสูจน์ผู้รับไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินเข้าไปจริงเกิดอะไรขึ้นบ้างยอดเงินยอดการบันทึกบัญชีเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้หนึ่งเรื่อง2ครับก็คือเรื่องของการที่ถ้ามีเอกสารแนบมีเอกสารแนบเราก็สามารถแนบเอกสารเข้าไปได้เพื่อบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือของที่เราจ่ายไปจริงเนี่ยเอกสารยังอยู่ในระบบบัญชีของเราเลยมาถึงตรงนี้ยังไม่พอนะครับบางคนบอกหูต้องมาแนบต้องมาอะไรแบบนี้แล้วต้องมาบันทึกเหนื่อยว่ะไม่น่าเชื่อนะฮะเห็นตัวนี้ไหมฮะสแกนบิลและใบเสร็จนะฮะใบเสร็จนั่นแหละนี่ครับผมสิ่งนี้เรียกว่าตัวช่วยงานนะครับระบบของ FortCount ชื่อว่า Auto Key สิ่งที่ Auto Key ทำให้เราได้คืออะไรผมทำให้ดูผมเคยใช้อยู่ผมชอบสิ่งที่ Auto Key ทำให้เราได้คืออะไรนะเดี๋ยวผมทำให้ดูแนบไม่ได้พระเจ้าอัปโหลดเอกสารเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวผมกดอัปโหลดกันนะแป๊บนึงนะทุกคนนี่กำลังอัปโหลดเอกสารขึ้นมาเอกสารที่อัปโหลดขึ้นมาเนี่ยนะครับอันหนึ่งรูปเสร็จสิ้นอันนี้อัพแค่รูปเดียวแล้วกันนะเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับเอกสารที่อัปโหลดขึ้นมากดขึ้นมาดูครับทุกคนครับระบบ Auto Key มันช่วยเราฮะนี่อันนี้คือเมื่อกี้นะ Office Mate อันนี้ซ้ำเห็นอะไรไหมฮะทางด้านขวาเอกสารนี่คืออะไรบอกเลยเพราะอะไรฮะเพราะระบบการอ่านของ Auto Key มันบอกหมดนะมันบอกหมดนะมันบอกว่าเอกสารนี้คืออะไรนะเอามาจากตรงนี้เห็นไหมมันลิงก์กันมาหมดนะเลขที่เอกสารมาจากไหนก็มาจากในข้อมูลในนี้วันเดือนปีหาได้นะชื่อผู้จำหน่ายเราเคยบันทึกเขาไว้แล้วเนี่ยมันจะเด้งมาครบเลยตรงกับสมุดรายชื่อโปรเจกต์อะไรเราอันนี้อาจต้องใส่เพิ่มนะครับโปรเจกต์ยังไม่พอนะรายละเอียดต่างๆสินค้าอะไรเนี่ยอาจจะต้องพิมพ์เพิ่มเพราะอันนี้เขาเป็นใบอะไรนะใบนี่เฉยซึ่งมันไม่ได้มีรายละเอียดทั้งหมดอาจต้องพิมพ์เพิ่มส่วนรายละเอียดจำนวนเงินทุกอย่างขึ้นครบและถ้าเกิดคุณบันทึกทุกอย่างครบถ้วนคุณก็กดตรงนี้บันทึกค่าใช้จ่ายมันก็จะวิ่งลิงก์ไปที่หน้าจอระบบค่าใช้จ่ายเมื่อกี้นะอาจของคุณเลยนะคุณบอกอุ้ยซ้ำว่ะโทษทีหนอมนายลงซ้ำไม่เอาคุณก็ลบเอกสารทิ้งคุณก็ไม่ต้องใช้นะลบทิ้งได้นะครับตัวนี้ช่วยอะไรคุณบ้างก็แน่นอนช่วยให้คุณทำงานง่ายขึ้นนะช่วยคุณทำงานง่ายขึ้นผมไม่เอานะผมลบทิ้งก็ลบไปจบเอาใบใหม่อีกสักใบหนึ่งให้เป็นตัวอย่างสำหรับผมเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างมันจะใช้คำว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นไหมคือต้องบอกว่าผมมาทำบัญชีด้วยตัวเองนะคือเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำบัญชีเองแล้วก็เป็นนักบัญชีด้วยดังนั้นทุกอย่างมันดีถ้าเราสามารถทำเองได้หมดผมบันทึกบัญชีเองได้หมดเลยนะผมทำรายละเอียดเองได้หมดเลยนะอันนี้ใบนี้อะไรบ้างนะคือมันขึ้นมาให้นะใบกำกับภาษีใบส่งของนะถ้ามันไม่ใช่นะผมบอกแบบนี้ก่อนถ้ามันไม่ใช่ทำไงลบฮะเกินไม่เอาไปกำกับภาษีส่งของเลขที่เอกสารมาแล้ววันที่เท่าไหร่นะผู้จำหน่ายเป็นใครดึงจากเอกสารเนาะแล้วแบรนด์นะขายอะไรเนี่ยนะโอเคไม่พบนะระบบจะสร้างขึ้นมาใหม่ให้เนาะโปรเจกต์รายละเอียดต่างๆนะของขายมีอะไรบ้างขึ้นมาหมดโอเคปั๊บกดเลยนี่สมมติว่าโอเคนะบันทึกให้ดูบันทึกค่าใช้จ่ายโอ้ยังตายขอโทษยาวอีกกลัวใบยากซะด้วยนี่ก็ต้องเลือกว่าเป็นค่าอะไรนะมันจะมี list รายการค่าใช้จ่ายมาให้นะครับอันนี้พอดีจอมันตัดแล้วกันนะมันจะได้แค่นี้สมมติว่ามันอันนี้เป็นค่าอะไรเลือกหรือพิมพ์หน้าค่าใช้จ่ายเป็นตะเล็ดนะเป็นตะเล็ดไปอย่างนี้ก็ลงบันทึกบัญชีไปได้นะอย่างนี้เลยนะครับเปลี่ยนใบได้ไหมขอโทษทีเดี๋ยวขอเปลี่ยนใบ คือทีมงาน FlowAccount ก็น่ารักมาก คือบอกว่าขอตัวอย่างเอกสารมาทำนี่หน่อย ให้มาแบบพี่หนอมเอาไปเลย มีหลายใบ เอาไปไหนก็เอาไปขออีกสักใบ ถ้าใบนี้ไม่ได้เดี๋ยวจบกัน มาแล้วนะครับ อันนี้ซื้อของเนาะนี่ซื้อเบ็ดเตล็ดเหมือนกันนะ ทุกอย่างขึ้นหมดเนาะโอเค เรียบร้อยนะอ๋อใส่น้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็งนะ เราก็พิมพ์ว่าซื้อไอซ์นะครับ ฟังดูแล้วขนลุกยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้อันไหนไม่ใช่ลบทิ้งนะผมลบกันนะ อันไหนไม่ใช่อันนี้มันมี 2 อันเนาะหมวดหมู่อันนี้เบ็ดเตล็ดเรียบร้อยเอาประมาณนี้นะ ยกเว้นเอาดูว่าซื้อ service ก็ไม่เอาลบทิ้งไม่เอาลบทิ้งได้ไหมซื้อน้ำแข็ง 10 หน่วยอ่ะประมาณนี้แล้วก็ผมบันทึกค่าใช้จ่ายตึงมันจะไปเข้าหน้าประวัติค่าใช้จ่ายที่ฟังก์ชัน FlowAccount นะกลับไปดูกลับไปที่ FlowAccount เมื่อกี้บริษัทอะไรแย่แล้วแต่เราบันทึกวันนี้ไปนะนี่ซื้อไอซ์ซื้อไอซ์อันนี้มาแล้วนะกดเข้าไปเนี่ยเราสมมติถ้าอันนี้คือเรายังไม่ทำอะไรเนาะแต่จริงๆถ้าเราจ่ายเงินแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยอนุมัติเนาะสร้างใบสำคัญจ่ายเตรียมจ่ายอะไรเงี้ยสมมติผมอยากให้มันเป็นระบบมากๆผมสร้างใบสำคัญจ่ายขึ้นมาใบเดียวสร้างปึ้งเรียบร้อยบันทึกเอกสารเรียบร้อยรอชำระเงินนะรอชำระเงินกดไปดูแล้วเราก็สามารถบันทึกการรับชำระเงินได้นะฮะตามนี้เรียบร้อยสังเกตอย่างหนึ่งอ่ะถ้าผมบอกนี้อีกนิดนึงเผื่อไว้อันไหนผิดเนี่ยนะฮะแก้ไขได้นะก็ไปแก้ไขได้อันไหนทำแล้วไม่ happy นี่ลบได้นะฮะรอชำระเงินทำยังไงต่อไปดูกันต่อเขาไปน่าจะไปดูตรงเตรียมจ่ายเงินเขาจะขึ้นมาซื้อไอซ์นะครับสร้างใบสำคัญจ่ายใบเตรียมจ่ายผมชำระเงินแล้วจ่ายเป็นเงินสดแล้วกันนะกดไปดูเอกสารใบเตรียมจ่ายใบสำคัญจ่ายนะแล้วลองพิมพ์มาดูนะอันนี้ขออนุญาต demo ให้เยอะหน่อยนะแต่ว่าอยากให้เห็นภาพคือมันจะมีใบเนี้ยคุ้นๆไหมฮะใบเนี้ยจริงๆมันใช้เป็นหลักฐานแทนในการพิสูจน์ได้เหมือนกันนะเมื่อคุณใช้เอกสารลงบัญชีของสรรพากรเมื่อกี้ที่มันขึ้นมามันคือหลักการเดียวกันมันคือใบเตรียมจ่ายใบสำคัญจ่ายที่เป็นหลักฐานได้ว่าเนี่ยมันคือมีหลักฐานพิสูจน์การจ่ายประมาณหนึ่งนะใช้คำว่าประมาณหนึ่งจ่ายเรียบร้อยปั๊บกลับมาดูค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเอ่ยเรียบร้อยแล้วนะซื้อไอซ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจ่ายเรียบร้อยแล้วนี่นะชำระเงินแล้วเราคุณก็สามารถพิมพ์เอกสารอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับจบอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆที่อยากฝากไว้นะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เป็น demo ที่ผมทำคร่าวๆนะที่ทำให้ดูถ้าใครสนใจก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนี่ไปติดต่อที่โปรแกรมบัญชี FlowAccount นะครับใช้งานนะฟรีได้ใน30 วันเปิดใช้งานได้นะครับทดสอบใช้งานฟรี30 วันแล้วก็เขาก็จะมีราคาหลากหลายนะให้คุณลองนะเป็นรายปีมีทั้งรายเดือนและรายปีนะครับก็ดูราคารายปีตกปีเท่าไหร่อะไรมันก็มีความไซส์ที่มันเหมาะไม่เหมาะอะไรเงี้ยกับเราคือบางอันเล็กไปบางอันใหญ่ไปก็เอาที่เหมาะสมนะครับใครขายของออนไลน์เขาก็มีพวกลิงก์ Shopee Lazada เข้ามาได้ด้วยนะฮะก็ไปลองใช้งานดูนะครับอันนี้ฝากไว้อยากให้ไปลองใช้งานดูแล้วกันนะครับก็ขอบคุณ FlowAccount ด้วยที่สนับสนุนนะครับ